ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคน วันนี้ยายก็จะ ไปหา น้าต่ายดูสิ ว่าน้าต่ายอยู่บ้านหรือเปล่า ดื่มไม่อยู่ แสดงว่าน้าต่ายไม่อยู่ เห็นเงียบ โอ้ มันจะมาเห่าบ่น่ะ ฮะ จะมาเห่าบ่ เห่าบ่ได้เด้อ <laughs> แน่แน่แน่ขี้เล่น แสดงว่าคนไม่อยู่เลย รถใหญ่ไปอ่ะไม่ไม่เอา โมจิ โยกกัน บ่ฮู้เขาไปใส่ยังบ่มาบ่ ยายเอาแตงกับชะเดามาให้ นี่นี่แตง กับชะเดามาให้ เดี๋ยวไปดูหมูก่อน คนไม่อยู่ โอ้ไปใส่นี่ค่ะ นี่ค่ะภูเหล็กไฟค่ะ จะบอกนะว่าหมู ออกจากคอก ติด ตึด จุด จะโอมกินข้าวไปแล้วนี่ แสดงว่า ให้ข้าวไปแล้ว หมูหน้าตายหมูน้อยอ้วนเลย มาถ่ายทางนี้ดิ <coughs> อยากกินอะไรอีก ก็กินอยู่ไม่ใช่เหรอ หมูใส่เด้ แม่มันห่วง อ้วนบึกเลย แม่มันห่วงเลย นะ แม่มันห่วง มันเรียบเรียบอยู่ ดูระวัง ระวังลูก มันห่วงลูกให้ไม่ให้ลูกกินได้บัด อุ้ยตัวใหญ่แล้วเนาะ น่ะ ตัวใหญ่แล้ว นมมัน นี่มีตีนยกเข้าไปด้วย ตัวนั้นตัวผู้ แยกแยกคอก ตัวใหญ่มากอุ้ยนี่อ้วนจังเลยเนี่ย ผู้อ้วนแท้ ตรงนี้มีขี้ตมด้วยนะ หมูมันชอบแมบขี้ตมเด้อ อืม อุด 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 ตัวใหญ่ อุ้ยตัวนั้นแห่งอ้วนผู้ ผู้ อ้วนบึกเลย ปลาตัว มาแล้ว <laughs> ยานมันกัด ตัวนี้อ้วนนี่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  นี่ อ้วนบึกเลย พูนเข้ากระมังแล้วอืม กระมังขาดแล้ว ย้อนกระมังขาดอยู่เนี่ย อืม ตัวนี้ก็อ้วน อ้วนแต่ก็ไม่เท่ากับตัวนั้นตัวนั้นอ้วนมากเลย พูน นี่ก็ผู้ลึกภัยค่ะ แดดออก จะน้าตายไปหยอดน้ำกุดแน่นอนเลยว่ะ อืม เห็นไหม เนี่ยเอามาวางไว้นะเดี๋ยวเขาไม่เห็น เขากลับมาเขาก็จะไม่เห็น โอ้ ตามช่องห้องหอ ที่ใดวะประกงประกา ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวโทรบอกมันก็ได้ ล็อกกุญแจล็อกกุญแจทำไมมันล็อกแบบนั้นของมันวะ มันไปแล้ว ถ้ามันไม่ไป ดูบ้านยาย ยาคอมมิวนิสต์เต็มเลยพอ จริง ยาคอมมิวนิสต์เต็มเลย อืม อืม ต้นยางไทย ต้นนี้ สวนมันค่ะ อันนี้บ้านน้าต่าย โอเคค่ะก็จบคลิปแค่นี้เนาะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ หนทางไปเนี่ย สวนมันยายเนี่ย แต่ว่าให้เขาทำแล้ว ให้หลาน หลานเหมียวทำแล้วเมื่อย เดี๋ยวมันจะมันทำมัน ไปถอนมันก็แบ่งเงินไว้ให้ใช้ อืม อืม ทางเช่นนั้นก็ออกมาเช่นนี้ ขึ้นภูเขา ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ทางลงบ้านยาย ลงแล้วเนี่ย โอเคค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย